สวัสดีค่ะเพื่อนๆเอาบรรยากาศ จังหวัดจันทบุรีให้เพื่อนๆรับชม เดี๋ยวจะมีโรงทุเรียนให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะคะอยู่ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศโรงทุเรียนให้เพื่อนๆรับชม ฝนก็จะตก จะมีทุเรียนขาย เดี๋ยวฝั่งซ้ายมือเขาจะมีโรงทุเรียนนะคะ เป็นบรรยากาศแถวบ้านนี่แหละ นี่ก็โรงทุเรียนนะคะ ที่จะมองเห็นอยู่ โรงทุเรียนเหมือนกันโรงทุเรียน ข้างหน้านี่ก็โรงทุเรียน อันนี้จะอยู่ใกล้บ้านเลย เนี่ยค่ะ บรรยากาศแถวบ้านเลย บริษัทของคนจีนนะคะ รถนี้เขาก็มาจอดรอละ เลี้ยวซ้ายไปก็เข้าบ้าน แต่เราก็จะตรง สะพานแม่น้ำจันทบุรี อันนี้ก็โรงทุเรียน อ๋อ รถติดยาวเลย คนเข้ากรุงเทพกันแล้ววันนี้วันอาทิตย์ รถพ่วง
ยาว
ยาวมาก
ขับรถไม่พอ
โอ้
ไม่พอไฟแดง
โเนี่ยรถจีนออกแล้วนะคะ รถพ่วงจีนทุเรียนออกแล้วนี่ บริษัทคนจีน ติดยาวเลย แถวสี่แยกแสลงนะคะ รถพ่วงนั่นจะเป็นรถพ่วงทุกทุเรียนนะ ทุกทุเรียนออกต่างประเทศ
แค่นี้ก็ติดไฟแดงแล้ว
อืม เราไม่ยอมติดไฟแดงอีกแล้ว บริเวณนี้จะเป็นสี่แยกแสลงนะคะ เราจะไปยูเทิร์นกลับมา ไม่ยอมติดไฟแดง ไม่ยอมติดไฟแดง
กลับรถตรงนี้ดีกว่า
แล้วก็เลี้ยวออกไปที่เดิมนะคะ <laughs> เลี้ยวออกไปที่สี่แยกแสลงเมื่อกี้แหละ <laughs> คุณผัวค่อยไม่ยอมติดไฟแดง ไปเลยทางเนี้ย <laughs> ออกมาพอดีไฟเขียวพอดี แล้วก็ออกมาที่เดิม ชิดซ้าย <laughs> ไม่ต่อท้ายอีก
ฝั่งซ้ายเดี๋ยวประตูว่าวะ
สี่แยกแสลง
ซ้าย
ตรงไปก็เขาคิชกูฏ เราจะเลี้ยวซ้าย ไปสายน้ำตกกระทิง ตอนนี้อยู่ถนนสุขุมวิท นี่ทุเรียนเขากำลังมารับซื้อกันช่วงเช้าๆ แล้วปกติเขาก็เก็บกลับบ้าน ตอนเช้าเขาก็มาใหม่ โอ้ รถยาวเลยทุนน่ะฟังตรงนู้น แต่รถโน่นทุเรียนของเท่าแก่ค่อยก็ขายเลยนะ
แปดสิบก็มี
อืม ขายของฝากเท่าแก่ค่อย ใครมาเที่ยวก็มาแวะซื้อเด้อขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้ก็ขอลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ